นามปากกา Emerald MOR ขอนำเสนอ นิยายเรื่อง คิมหันต์หวนคืนรัก นิยายเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากต้นฉบับเพื่อให้เหมาะสมกับการรับฟัง เนื้อหาบางส่วนอาจถูกปรับลดลงจากนิยายฉบับจริง โดยเฉพาะฉากที่มีความเข้มข้นทางอารมณ์ ความรุนแรง หรือเนื้อหาผู้ใหญ่เพื่อให้เหมาะสมในการเผยแพร่ ขอให้ทุกคนรับฟังด้วยความมีวิจารณญาณด้วยนะคะ สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พอศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และฉบับเพิ่มเติม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้ามคัดลอก ทำซ้ำ ดัดแปลง หรือเผยแพร่ส่วนใดส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ก่อนได้รับอนุญาต บทที่ เก้า น้ำใจจากอาม่า ณ เวลานี้บริเวณหน้าห้างยังคงเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ผู้คนยังคงเดินสวนกันไปมาอย่างโกลาหล การจราจรติดขัดอย่างหนักจนแทบขยับไม่ได้ บอดี้การ์ดและคนขับรถส่งข้อความหาคิมหันทางไลน์ส่วนตัว บอกว่าไม่สามารถเอารถออกจากห้างได้ หลังจากที่คิมหันอ่านข้อความแล้วก็ไม่ได้กล่าวอะไรไปเพราะเข้าใจสถานการณ์ดี มือหนาเก็บมือถือของตัวเองเข้าในกระเป๋ากางเกง ก่อนจะหันไปมองชาลีนที่นั่งอยู่ที่ขอบน้ำพุหน้าห้าง แสงแดดที่เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากเวลานี้ใกล้เที่ยงวันเข้าไปแล้ว คิมหันเงยหน้าขึ้นมองแสงแดดอย่างเป็นกังวลเล็กน้อยว่าชาลีนจะร้อนเกินไปหรือเปล่า จึงตัดสินใจเอ่ยถามชาลีนขึ้น หนูชา เดินไหวไหมครับ คิมหันพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน พลางลูบเบาๆที่เข่าของชาลีนที่ติดพลาสเตอร์แผลไว้อยู่ พี่คิดว่าเราต้องเดินแล้ว เดี๋ยวเดินจากที่นี่ไปบ้านพี่นะครับ อีกสองกิโลจากที่นี่ หนูชาโอเคไหมครับ ชาลีนนิ่งคิดสักครู่ก่อนพยักหน้ารับเบาๆ ไหวค่ะพี่คิม ก่อนชาลีนจะลุกขึ้นยืนเต็มความสูง เธอยืนลังเลเล็กน้อยว่าจะต้องเดินไปอย่างไร แต่ลังเลได้เพียงไม่นาน เธอก็รู้สึกถึงความอบอุ่นที่เข้ามาโอบล้อมรอบมือของเธอ คิมหันคว้ามือเรียวบางของชาลีนมาผสานกับมือของตัวเองก่อนจะเอ่ยขึ้น จับมือพี่ดีกว่า จะได้ไม่หลงนะครับ เขาพูดพลางบีบมือของชาลีนเบาๆ ก่อนจะจูงพาเธอเดินฝ่าฝูงชนไปอย่างช้าๆ ชาลีนมองตามมือหนาที่ผสานมือของเธอเอาไว้ สลับกับมองแผ่นหลังกว้างที่เดินนำเธอไป ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเล่นเอาหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา อีกทั้งเธอเองยังพยายามเก็บรอยยิ้มที่มันเผยขึ้นอย่างห้ามไม่อยู่ เพื่อไม่ให้มันยกยิ้มกว้างจนทำให้คนที่เดินนำหน้าเธอไปรู้ตัวเสียก่อน ระหว่างทางเท้าที่ทั้งสองกำลังเดินไป ผู้คนที่หลากหลายต่างก็เริ่มเดินสวนกันไปมา มีหลายคนนั่งพักอยู่ข้างถนน หลายคนพยายามเรียกแท็กซี่เพื่อกลับบ้านแต่ก็ไร้ซึ่งวี่แวว ส่วนมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ไม่มีสักคันที่จะอยู่ที่จุดจอดรับคน เพราะต่างคนก็ต่างต้องไปส่งผู้โดยสารกันทั้งหมด ขาเรียวที่เดินนานๆก็เริ่มปวดขาขึ้นมา เนื่องจากแผลที่เข่าของเธอ และชาลีนเองก็ได้ใส่รองเท้าส้นสูงแบรนด์ดังสีเนื้อที่เข้ากับชุดที่ใส่มาในวันนี้ ที่ถึงจะทำให้ลุคโดยรวมนั้นดูสวยมากก็จริง แต่ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้ตัวของเธอเองเดินลำบากมากเช่นกัน คิมหันที่เริ่มสังเกตเห็นและรับรู้ได้ว่าชาลีนเดินช้าลง เขาก็รีบหันมาถามด้วยความเป็นห่วงทันที หนูชาเป็นอะไรครับ เหนื่อยเหรอ พักไหมครับ เอ่อ หนูชาเดินลำบากค่ะ วันนี้ไม่น่าใส่ส้นสูงมาเลย ชาลีนตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรง คิมหันขำเล็กน้อยกับท่าทางของเธอ ก่อนจะยกมือขึ้นลูบหัวของคนที่สูงแค่ระดับอกของเขา พร้อมเอ่ยปลอบโยนออกมา โอ้ ไม่เป็นไรนะ ใครจะไปคิดล่ะว่าจะเกิดแผ่นดินไหว มาเถอะ นั่งพักก่อนนะ คิมหันรีบจูงมือพาชาลีนไปนั่งพักที่ป้ายรถเมล์ที่มีหลายคนที่นั่งอยู่ตรงนั้น เมื่อชาลีนนั่งลงที่หน้าป้ายรถเมล์ในที่ที่เหลืออยู่เพียงหนึ่งที่ คนตัวสูงก็ทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าต่อหน้าชาลีน แล้วเอื้อมมือไปจับรองเท้าส้นสูงของเธอ ก่อนจะค่อยๆถอดออกมาทั้งสองข้าง พี่คิม ไม่เอาค่ะ มันสกปรก ชาลีนเอ่ยห้ามอย่างตกใจ และพยายามจับเท้าของเธอดึงกลับมา แต่คิมหันก็จับเอาไว้แน่น ไม่เป็นไรหรอกครับ ให้พี่ดูให้นะ ดูสิ เท้าแดงหมดแล้ว เห็นไหม มือหนาใช้นิ้วโป้งลูบเบาๆไปที่รอยแดงที่เกิดขึ้น จนเล่นเอาชาลีนต้องรีบก้มหน้าซ่อนริ้วแดงๆที่แก้มทั้งสองข้างเอาไว้ และในระหว่างที่มือหนากำลังนวดเบาๆให้กับเท้าเล็กของชาลีน ในขณะนั้นเอง ร้านสปาเล็กๆโทรมๆ ใกล้ๆกับป้ายรถเมล์ก็ได้มีอาม่าเจ้าของร้านคนหนึ่งเดินออกมาและแจกรองเท้าสลิปเปอร์ให้กับสาวๆที่ใส่รองเท้าส้นสูง ซึ่งกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ลำบากอย่างใจดี แต่ก็มีเสียงของลูกสาวอาม่าบ่นออกมาดังๆเช่นกัน อาม่า เลือจะแจกทำไม ของซื้อของขาย แค่นี้เราก็ลำบากจะตายอยู่แล้ว อาม่าหันไปมองลูกสาวแวบหนึ่ง ก่อนจะตอบกลับเสียงเรียบ เฮ้ย หมวยเอ้ย ไม่เป็นไร ช่วยคนช่วยคน คิมหันที่ได้ยินบทสนทนานั้น และได้เห็นว่าอาม่ากำลังแจกรองเท้าอยู่ เขาจึงบอกกับชาลีนเสียงอ่อนว่าให้รออยู่ตรงนี้ ก่อนตัวของเขาเองจะเดินเข้าไปหาอาม่าที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลทันที อาม่าครับ ผมขอรองเท้าสลิปเปอร์ด้วยครับ คิมหันต์เอ่ยขอด้วยเสียงสุภาพ อาม่ามองคนตัวสูงที่หล่อเหลาแล้วยิ้มกว้าง ก่อนรีบยื่นรองเท้าให้ เอานี่ เอาไปให้เมียลือใส่เลยนะ อาม่าเห็นนะว่าลือถอดรองเท้าให้เมียลือเมื่อกี้นี้ ว้าย รักกันจริงๆเลย เอา เอานี่ เอาไป เออ เอาไปแล้วใส่ให้เมียลือเลยนะ เห็นไหมอ่ะ เท้าเอียแดงหมดแล้วอ่ะ อาม่ายื่นรองเท้าสลิปเปอร์คู่หนึ่งให้กับคิมหันอย่างรวดเร็ว ทั้งชี้ไปที่เท้าของชาลีนที่นั่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนัก จนชาลีนเองที่ได้ยินทั้งสองคุยกัน ก็ทำสีหน้าเลิ่กลั่กทันที ใบหน้าสวยยิ่งแดงเข้าไปใหญ่ คิมหันหัวเราะเบาๆในลำคอ แต่ก็ไม่ได้เอ่ยปฏิเสธกับอาม่าไปว่า ทั้งเขาและชาลีนไม่ใช่ผัวเมียกัน แม้ในทางสถานะจะยังไม่ได้กลับมาคืนดีกัน แต่ในทางปฏิบัติก็ต้องยอมรับตรงๆว่า ในตอนที่ยังคบกันสมัยก่อน มันก็ต้องมีการสานสัมพันธ์ทางกายกันอยู่แล้ว หากแต่คิมหันเองก็ไม่ได้เอ่ยพูดอะไรออกมา นั่นเพราะไม่อยากให้คนตัวเล็กที่นั่งรออยู่เตลิดไปไกลกว่านี้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ใบหน้าคมเข้มเก็บสีหน้าอย่างเรียบนิ่ง และยื่นมือไปรับรองเท้าสลิปเปอร์สีขาวมา พร้อมไหว้ขอบคุณอาม่าอย่างนอบน้อม แม้จะได้ยินเสียงบ่นเบาๆจากลูกสาวอาม่าเรื่องที่อาม่าแจกของในร้านก็ตาม อาม่ายื่นรองเท้าสลิปเปอร์คู่หนึ่งให้กับคิมหันอย่างรวดเร็ว ทั้งชี้ไปที่เท้าของชาลีนที่นั่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนัก จนชาลีนเองที่ได้ยินทั้งสองคุยกัน ก็ทำสีหน้าเลิ่กลั่กทันที ใบหน้าสวยยิ่งแดงเข้าไปใหญ่ คิมหันหัวเราะเบาๆในลำคอ แต่ก็ไม่ได้เอ่ยปฏิเสธกับอาม่าไปว่า ทั้งเขาและชาลีนไม่ใช่ผัวเมียกัน แม้ในทางสถานะจะยังไม่ได้กลับมาคืนดีกัน แต่ในทางปฏิบัติก็ต้องยอมรับตรงๆว่า ในตอนที่ยังคบกันสมัยก่อน มันก็ต้องมีการสานสัมพันธ์ทางกายกันอยู่แล้ว หากแต่คิมหันเองก็ไม่ได้เอ่ยพูดอะไรออกมา นั่นเพราะไม่อยากให้คนตัวเล็กที่นั่งรออยู่เตลิดไปไกลกว่านี้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ใบหน้าคมเข้มเก็บสีหน้าอย่างเรียบนิ่ง และยื่นมือไปรับรองเท้าสลิปเปอร์สีขาวมา พร้อมไหว้ขอบคุณอาม่าอย่างนอบน้อม แม้จะได้ยินเสียงบ่นเบาๆจากลูกสาวอาม่าเรื่องที่อาม่าแจกของในร้านก็ตาม ร้านอาม่าน่าสนใจมากครับ แถมอาม่าก็ใจดีมาก คิมหันพูดขึ้น พลางหันไปมองรอบๆร้านสปาที่ดูเก่าแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ไว้ผมจะมาลงทุนด้วยนะครับ คิมหันพูดจบ ก็เดินเข้าไปหาชาลีนที่นั่งรออยู่ ปล่อยให้อาม่าทำสีหน้างงๆ อ้าย ลงทุนอะไรของลือวะ เฮ้ย อาม่าพึมพำกับตัวเองอย่างไม่เข้าใจ ก่อนจะหันไปเรียกเด็กนักศึกษาที่ใส่รองเท้าส้นสูงให้มารับรองเท้าอย่างใจดี ชาลีนสวมรองเท้าสลิปเปอร์ที่ได้มาจากอาม่า เธอสัมผัสได้ถึงความนุ่มสบายที่ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดที่เท้าของเธอ เธอเงยหน้าขึ้นยิ้มให้คิมหันอย่างจริงใจ ขอบคุณนะคะพี่คิม ใบหน้าหล่อเข้มพยักหน้ารับเบาๆ จากนั้นชาลีนก็หันไปทางร้านของอาม่า แล้วเอ่ยขึ้นเสียงดังพอให้อาม่าได้ยิน ขอบคุณนะคะอาม่า ไว้หนูจะมาใช้บริการนะคะ อาม่ายิ้มกว้างโบกมือตอบรับอย่างมีความสุข ชาลีนเองก็ยิ้มตอบกลับไป ก่อนหยิบรองเท้าส้นสูงของตัวเองขึ้นมา แต่มือหนาของอีกคนก็แย่งมันไปถือแทนอย่างรวดเร็ว มานี่ครับ พี่ถือเอง คิมหันเอ่ยพูดแบบไม่ให้ชาลีนสามารถปฏิเสธได้ ก่อนที่มืออีกข้างจะคว้ามือบางของชาลีนมาผสานไว้แน่นในมือของเขา พร้อมเอ่ยพูดขึ้นเสียงอ่อน เดินต่อเลยไหมครับ ชาลีนพยักหน้าตอบ ใบหน้ายังคงรอยยิ้มเล็กน้อย ก่อนคิมหันจะจับจูงพาเดินต่อไป ทั้งสองคนเดินเคียงคู่กันไปท่ามกลางผู้คนที่ดูวุ่นวาย ชาลีนมองตามมือหนาที่ผสานมือของเธอเอาไว้ หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ราวกับว่าโลกทั้งใบมีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้น จนในที่สุดทั้งคู่ก็เดินมาถึงหน้าหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่ง ราวกับว่าเวลาเดินผ่านไปเร็วมาก แม้จะเดินกันมาถึงตั้งสองกิโลก็ตาม บนโลกออนไลน์ ขณะที่คิมหันและชาลีนเดินกันไปจนถึงไหนต่อไหนกันแล้ว แต่ก่อนหน้านี้บริเวณป้ายรถเมล์ก็ได้มีคนตาดีแอบถ่ายคลิปวิดีโอช็อตน่ารักๆในตอนที่คิมหันถอดรองเท้าส้นสูงให้กับชาลีนไว้ได้ ก่อนที่คนคนนั้นจะโพสต์ลงไปบนโลกออนไลน์ทันที แอปพลิเคชัน TikTok คลิป มุมจากด้านหลังเห็นเฮียคิมคุกเข่าถอดรองเท้าให้กับชาลีน แคปชั่น คนโสดแบบเราในวันแผ่นดินไหวก็ตายไปเลยสิคะ บนโลกออนไลน์ เมื่อคลิปน่ารักน่ารักของคิมหันและชาลีนถูกโพสต์บนลงโซเชียล ก็ได้มีผู้ใช้จำนวนมากเข้าไปคอมเมนต์ รวมถึงสามหนุ่มน้องรักของเฮียคิมด้วยเช่นกัน แดน แดนนี่ อันเดอร์สกอร์ เอฟ วัน โหเฮีย นี่สินะที่เขาเรียกว่ากามเทพทำงานอย่างหนัก สภาพเมื่อคืนน่ะยังกับซอมบี้ วันนี้ไปถอดรองเท้าให้สาวแล้ว เชน เชน อันเดอร์สกอร์ คลับ วี ไอ พี โอ้ เฮียกู นี่แอบไปสวีทกันกลางป้ายรถเมล์เลยเหรอวะ แล้วใครวะที่บ่นว่าเจ็บจะตายเนี่ย คนคนนั้นมันหายไปไหนแล้ววะ นาที นาที underscore o underscore o กดหัวใจคอมเมนต์ของแดนและกดหัวใจคอมเมนต์ของเชน จบไปแล้วนะคะสำหรับบทที่ เก้า ของนิยายเสียงเรื่องคิมหันต์หวนคืนรัก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ